สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคย กับรายการปาฏิหาริย์พระเครื่องพระเกจิ วันนี้ทางทีมงานของเราขอนำเสนอเรื่องราวของเถ้าแก่ยู เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อทบมากที่สุดท่านหนึ่ง ท่านได้เดินทางไปกับหลวงพ่อทบหลายที่ รูปนี้หลวงพ่อทบถ่ายคู่กับลูกศิษย์ใกล้ชิดท่านหนึ่ง ท่านนี้คือเถ้าแก่ยู ถือเป็นศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อทบยุคต้น เถ้าแก่ยู หรือนายยูแซ่โค มีคนรู้จักและโด่งดัง ก็คราวที่ได้เดินทางไปกับหลวงพ่อทบ ในคราวที่หลวงพ่อทบไปปลุกเสกวัตถุมงคล ที่วัดวังกัน ตำบลชุมแสง อำเภอชุมแสง จังหวัดพิจิตร ในครั้งนั้น หลังจากที่หลวงพ่อทบได้ปลุกเสกเสร็จแล้ว เป็นเวลาดึก หลวงพ่อได้มาพักที่กุฏิแห่งหนึ่ง ในวัดช่วงนั้น มีญาติโยมมาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อจึงได้บอกให้เถ้าแก่ยูไปหยิบเหรียญที่ปลุกเสกเสร็จอยู่ในโบสถ์ มาให้เพื่อที่จะเอามาแจกญาติโยม ในขณะที่เถ้าแก่ยูเดินทางกลับมาหาหลวงพ่อที่กุฏิ ทางกรรมการวัดได้แอบลองของ ได้ใช้มีดปอกมะพร้าวฝนมาอย่างคมกริบ ฟันไปที่กลางหลังของเถ้าแก่ยูเต็มแรง จนเถ้าแก่ยูล้มหน้าขมำ ครั้งนั้นเถ้าแก่ยูไม่มีบาดแผลใดๆ แต่เสื้อขาดเป็นรอยมีดชัดเจน มีเพียงรอยมีดที่ผิวหนังเท่านั้น แต่กระนั้นด้วยความแรงของมีด ที่ฟันทำให้เกิดอาการบวม คืนนั้นเถ้าแก่ยูระบมหลังทั้งคืน ครั้งนี้และคลื่นมหาชน ได้หลั่งไหลมาหาหลวงพ่อทบ เพื่อมาขอเหรียญดังกล่าว จนแน่นวัดวังกัน จนเป็นที่กล่าวขานกันมาจนทุกวันนี้ เหตุการณ์ครั้งนั้นประจักษ์แก่สายตาคนนับพัน รูปหล่อรุ่นเถ้าแก่ยูพรุ่งนี้ เถ้าแก่ยูผู้สร้างถวายหลวงพ่อทบในปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จำนวนการสร้างประมาณ ห้าสิบ องค์ ข้อมูลจากปากเถ้าแก่ยู้ สร้างถวายหลวงพ่อทบ พระพิมพ์นี้หลวงพ่อทบดำริว่าไม่สวย เถ้าแก่ยู้เลยยุติการสร้าง หลังจากที่หลวงพ่อทบปลุกเสกเสร็จแล้ว เถ้าแก่ยู้ก็แจกจ่ายให้กับญาติสนิทและคนใกล้ชิด จัดว่าเป็นรูปหล่อที่สร้างน้อยที่สุด หายากที่สุด และเป็นรูปหล่อในตำนานไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีมงานเปิดตำนาน สวัสดีครับ